สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู่คุณสุขคนครับพอกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้องมาพร้อมสาวสีครับมื้อนี้ มามาตำตำปลาส้มครับพี่น้อง <laughs> ตำปลาแซลมอนนะครับตำแซลมอนเบิ่งอุ้ยน้ำปลาแดก
ตำแซลมอน
น้ำปลาแดกกบเบิดแล้วพี่น้อง จากสีใสๆงามๆพู้นนะโอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อเม็ดกระถินแบบเน้นๆเลยเอามามีผักอัน
ผักโตเมียว
โตเมียว <laughs> เออบัดสิเว้าแล้วจื้อบ่ได้นี่พี่น้องผักผักโตเมียวนะครับ อันยอดอ่อนทานตะวันนะครับกับ
อัลฟัลฟา
อีหยังก็
ต้นอ่อน
นี่พี่น้อง
ต้นอ่อนอัลฟัลฟา
โทษนะครับ ต้นอ่อนอันฟันฟ้าเพิ่นว่าอุ้ยเอิ้นยากกับทั้งพุ่นผักสะระแหน่แตงมาพี่น้องมา
คือกัน
แซ่บๆเหมือนกับบ่าวท้าวครับมื้อนี้บรรยากาศ เห็นอันบ้านหลังน้อย นะครับเห็นบ้านอยู่สวน
เถียงนาน้อย
<laughs> เถียงนาน้อยบ่าวท้าวนะครับมอง มองทางหลังมองสระน้ำแล้วก็มองมองอยู่มองเศร้าเนาะพี่น้องเนาะเอ้ามาบ่เว้าหลายอย่าห่างตัว จวดเท่านั้นตัวโอ้ยน้ำปลาแดกมันตะนัวขนาดเลย ใส่น้ำปลาแดกกับน้ำมะขามเปียกตำคือตำบักหุ่งพี่น้อง
อืม
หืมนี่ไง
จวดขนาด
จวด
สิกินได้พอสามคำพู้นเดะข้อย
ข้อยว่าบ่จวดปานใด พี่น้องว่า บ่เห็นสาวสี โดน พามาพี่น้อง สดเอารส
จักสิซดจักสิหยิบ
หืม
<laughs> มันตอนยาว
อืม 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 มักแต่มันมี นี่แหละพี่น้องเอาอยู่หัวเลย บ่ได้ปลูกพี่น้อง แต่ว่า
เกิดเอง
เกิดเองโอ้ ต้นได้กินหมากบ่พอปีซ้ำ
กฐินริมรั้ว พอปีบ่สามเดือน สองเดือนสามเดือนก็ได้กินแล้ว
อืม เอาเรื่องของเจ้าเว้ย นัวมากเว้ย
ข้อย ข้อยจ้าวบ่ได้มันจวด
หืม
มันเผ็ด
ไปไสล่ะ
อย่านำหานะ
คู่ปรับ อืม ตอนใหญ่อีหลีเว้ย <coughs>
ผู้หั่นก็เอาอันส่ำคำเจ้าของ
อืม อืม พี่น้องตอนนี้เห็นพี่น้องแจ้งมา มีกลุ่ม กลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับ บ่แม่นของบ่าวท้าวเด้อพี่น้องเด้อ ที่ว่าแจกนั่นแจกนี่ ขอที่อยู่เบอร์โทรเบอร์นั่นเบอร์นี่ บ่แม่นกลุ่มของบ่าวท้าวครับพี่น้อง แอบอ้างกัน
มีคนแอบอ้าง
อืม เดี๋ยวบ่าวท้าวไปแจ้งความไว้ บ่ได้ครับแนวนี้ เฮ็ดไปทั่วทิศทั่วแดนเนาะ กับใน TikTok พี่น้องเพิ่นมาเม้นบ่าวท้าว โอ้ย ด่าบ่าวท้าวพร้อมว่า ขี้ตั๋วว่าซั่น ไสว่าบ่มีช่อง TikTok <laughs> ลงคลิปปั๊บก๊อปไปลงพู้นปุ๊บว่าซั่น ตั๋วกันดอกว่าซั่น เอ้า บอกแล้วบ่าวท้าวบ่มีหยังว่า บ่ได้เล่น
กับเพิ่นว่าอิหยังเกาะ บ่ได้ อั่น โพสต์ในเฟซส่วนตัว ในเฟซส่วนตัวเจ้าได้โพสต์อยู่บ่
ว่า
นี่แหละ อั่น ได้อัปคลิปอยู่บ่
ฮะ ว่าจั่งใดเกาะ
เพิ่นว่า อั่น บ่าวท้าวว่าบ่ได้อัปคลิปใน Facebook ส่วนตัว เพิ่นไปเห็นในเพจหั้นนะ เพิ่นคิดว่า อั่นอยู่ในอั่น
อืม
Facebook ส่วนตัว
อืม
เพิ่นว่าขี้ตั๋วกันเพิ่นว่า มันปลอม เป็นคลิปปลอมเพิ่นว่า ก็บ่ได้ บ่ได้อัปใน ใน Facebook ส่วนตัวนะคะพี่น้อง อัปใน อั่น Facebook แฟนเพจเนาะ อัปแต่ใน Facebook แฟนเพจกับใน YouTube แม่นบ่ ข้อยเว้าถูกอยู่บ่
ถูก
โอ้ย สิซวนโลดก็ย้านมันถูกตอนบักพริกพี่น้องเอ้ย อื้อ หยิบใส่เอา อื้อ
อืม สูงมันต่ำนะ
อืม อยากกินนำ
อืม แบบอุตั๋วนัวๆ บ่ได้แบบนางจักเลิกเด้
อืม ก่อนสิจวดพี่น้อง ตำใส่พริกขี้หนู
ปัดหน่อยติ
พริกขี้หนูหน่วยน้อยน้อยก็เผ็ด
มันต้องจวดเนาะ มันห้าร้านเขาเจ้าตำคือว่าแซ่บแท้ว่าสิ
อืม
เผ็ดๆเดียวช่วงนี้มีแมงวัน มีแมงวีหลายเนาะ
อืม อากาศมันร้อนมันอ้าว มันมานำอากาศ
แม่นให้พี่น้องเบิ่งวิวข้างหลังไปนำพี่น้องอืมยอดอันนี้บ่ได้กินโดนละ
หือ ปลากะจวกไปจวกมา
อืม
เสียงปลาในหนองเลยพี่น้อง
กินผักหลายๆมันจั่งบ่เผ็ดคันหยุดนี่เผ็ดเลยเดะ
หือ
ข้อยนี่คันหยุดเผ็ดเลยเดะนี่ <laughs> จั่งว่าสตาร์ตเครื่องเลยพี่น้องยาวเลยเสียเบิดเด้อพี่น้องนำขอบปาก อื้อคำใหญ่ๆก่อนอืม
มันซ้อนเม็ดกระถิน
อือ
มันงามหลายเด้พี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลย รดน้ำก็บ่ได้รด
พี่น้องบางท่านเพิ่นก็ว่า เอามานำหยังเสาสีว่าซั่น
กินก็บ่เป็นตาแซ่บบ่
อือคือลักษณะการกินมันก็เป็นสไตล์ไผสไตล์มันเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องอยากเห็นหน้าบ่เห็นโดนนี่นะพี่น้องเพราะว่าเคยมานำบ่าวท้าว หรือบ่กินบ่
กินข้อยกินบ่หลาย
กินผักแทนข้าวแล้วข่อย
กินโลดพอกินได้ กินได้ก็ดี
อืม สาวสีเพิ่นบ่เจ้าคือกินหอยนางรมนะ
มันเผ็ด มันบ่ได้หวานลงจั๊วะๆคือหอยนางรมเด้เนาะ
อ๋อ
ใส่ทั้งมือใส่ทั้งบ่วงเด้อพี่น้อง
อืม นี่
ไปไป
เพิ่นแฮงพาโลเด้ เอาแนวมาอันวางไว้ก็บ่ติด
อืม แล้ว
ก็ฮู้เด้ หม้องใดวางกับดักไว้บ่ไป
เจ้าสิจัดการข่อยแม่นบ่ข้อยบ่ไปแล้ว
อืม นอกจากเอามา ซาชิมิ ก็มาตำเอามายำพี่น้อง อืม หืม
เผ็ดพอแล้วเด้อ
หืม เผ็ด อันนั้นบ่กินผักเนาะ
บ่กินจั่งใดกินอยู่ม่ำๆเออ
หืม ต้องกินมับน้อย ต้องกินมับใหญ่ หือ อืมเอามา
เผ็ด
ห่อหนึ่งเบิดเลยบ่
แม่น เบิด กล่องหนึ่งบักใหญ่เด้อพี่น้อง ข้อยก็กินไปหลายเติบเนาะ
เนาะ
หากบ่สู้เจ้าดอก ปากแดงปากโพงบ่ล่ะ
หือ แดงแต่ใดดอกเจ้าเนาะ
<laughs> บ่แดงปานใด มันซอบๆลง ปากแดงหลายบ่ได้พี่น้อง ออกบ้านบ่ได้
อืม
บ่าวท้าวบ่ให้ทา
ทาหลายๆ
อย่าทาปากแดงหลายเพิ่นว่า เขาสิว่าเจ้ากินเลือดมาเพิ่นว่า นี่ดิ
หือ
สองตอน
อืม อืม อืม
เขาไง
อืม
ปลาแซลมอนเขาไง
ตำใส่พริกขี้หนูเนี่ยแซ่บเด้อพี่น้อง อืม
บ่แซ่บนะมันเผ็ด
หือ
<laughs>
อืม อืมเผ็ดพอดีนี่อืมเนาะ ตอนมัน อืม
เออก็ให้เพิ่นตอมแหน่เห็นว่าก็ได้
อืม
ไปไป นี่ตัวนี้มันสิไหม ไป ตัวใหญ่ปะโหลย
จูนะ บ่ต้องไล่มันหรอกให้มันตอมอยู่ มันสิมีเสียงบินมา อืม โอ้ คักพี่น้องมื้อนี้ สดใสสดใสเลย <laughs> ก็เผ็ดแรงมันมื้อ
เผ็ด
บ่ปานใดพี่น้องเพราะว่า พริกขี้หนูมื้อ ที่ที่บ่าวท้าวเคยกินกับ อั่น กับจุ ห่อใส่ตับโอ้พอดีแซ่บมันก็เผ็ดอยู่ดอกพี่น้องมันหั้นเออ
สอดใส่พริกขี้หนูสอดใส่
พริกขี้หนูสอดไส้ ก็แซ่บอยู่พี่น้องเอามากัดแก้มก็แซ่บนะครับมันก็บ่เผ็ดซิกลิก คำว่าซิกลิกก็คือเผ็ดแบบ ออกกกหูเลย <laughs> เอออันนี้คือซิกลิกนะครับเอาพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับบรรยากาศยามมื้อแลง ทางหลัง เป็นกระต๊อบเป็นบ้านนะครับเถียงนาบ้านสวนนะพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นหนองสระหรือว่าเป็นสระเลี้ยงปลา ทางหลังก็เป็นอ่าต้นบักพร้าว
ต้นบักพริก
พี่บักพริกต้นพริกสดๆเลยนะครับอ้อมข้างอ้อมแอวมีเบิด
เจ้าคือเจ้าคือบ่ปิดกินในกกมัน
โอ้ตัวนี้เผ็ดแห้งเลยพี่น้อง <laughs> ผมบ่าวท้าวว่าหนักกว่า
พริกขี้หนู
พริกขี้หนู นะครับพี่สวดพี่กึบเลย <laughs> สุดยอดอีหลีเอ้า อย่างที่บ่าวท้าวบอกนะครับว่า บ่าวท้าวหนึ่งบ่ได้เล่น TikTok นะครับสอง อ่า Facebook Fanpage นะครับ Facebook Fanpage ที่บ่าวท้าวอัพคลิปมีอยู่อันเดียวก็คือบ่าวท้าวเป็นภาษาไทยแล้วก็คำว่า Hagna Channel เป็นภาษาอังกฤษนะครับบ่มีกลุ่มมีหยังครับบ่าวท้าวบ่เคยสร้าง นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการอ่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับ คิดว่าเป็นของบ่าวท้าวบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้ออ่าฝากพี่ฝากน้องสู่ผู้สู่คนนะครับแล้วก็มี ทาง YouTube ก็มีช่อง Hagna Channel นะครับช่องนี้ช่องเดียวนะครับตอนนี้ มีผู้ติดตามประมาณสองล้านกว่า นะครับนะก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องนะครับสู่ผู้สู่คนที่แจ้งข่าวแจ้งข่าวนะครับที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวนำนะครับเพราะว่าหยังบ่าวท้าวคือเว้าแนวนี้เพราะว่าเพิ่นถามเพิ่นถามซุมื้อซุมื้อบ่าวท้าวก็ขออนุญาตเว้าซุมื้อนะ <laughs> เพราะว่าพี่น้องหลายท่านเพิ่นอาจจะเข้าใจผิด นะครับอาจสิเข้าใจผิดนำนะครับเนาะก็ขอโทษขออภัยนะครับที่บางเทื่อ นะครับถามมาปั๊บแต่บ่ได้ตอบให้ปุ๊บอ่า
บ่ท่วงบ่ทันเนาะ
มันก็อ่าบ่ท่วงบ่ทันนะครับหรือว่าคอมเมนต์คอมหยังก็ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้สู่คนคือกันนะครับเอ้าคลิปนี้นะครับตำแซลมอนแซ่บๆอ่าอยู่ข้างสวนคันสะนะครับหันไปทาง เถียงนาหน่อย นะครับก็ฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแชบ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ